ทำไมต้องเคมีก้า ถอดบทสัมภาษณ์จากน้องปริมเด็กเก่งประจำเคมีก้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อรวิศราโชคดีพานิชนะคะ ชื่อเล่นชื่อปิมค่ะ ก็เพิ่งจบการศึกษามาจากโรงเรียนกำเนิดวิทย์ แล้วก็กำลังเข้าศึกษาต่อคณะแพทยศิริราชพยาบาลค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าเหมือนได้รับรางวัลอะไรมาสดๆร้อนๆด้วยหรือเปล่า
ก็หนูได้ไปแข่ง ICHO หรือว่าเคมีโอลิมปิกระหว่างประเทศค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทองมาค่ะ
แล้วอยากรู้ว่ารู้จักกับเคมีก้าได้ยังไงคะ
ก็เคมีก้าหนูก็รู้จักผ่านผู้ปกครองคนอื่นๆแนะนำมานะคะ แล้วก็พี่สาวหนูก็เรียนที่นี่ด้วย หนูก็เลยตามเข้ามา
แล้วเริ่มเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่จริงแล้วหนูก็เรียนเคมีก้ามาตั้งแต่ม.2 เลยค่ะ ก็คือค่อยๆปูพื้นฐานเคมีมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะแบบสอบ IJSO แล้วก็เข้าสอนรวมไปถึงกระทั่งสอบเข้าม.4 ด้วยค่ะ
อ๋อแล้วเรียนกับอาจารย์คนไหนคะ
ตอนนั้นก็ได้เรียนทั้งพี่กิตพี่ไกด์แล้วก็จารย์เต้ค่ะ
อ๋อเรียนกับแบบทุกคนเลยเนาะ
<laughs>
อ่าแล้วอาจารย์ที่สอนที่เคมีก้าทำให้น้องปิมรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่เหมือนที่อื่นบ้างหรือเปล่า
ก็อาจารย์ก็จะสอนให้หนูเน้นความเข้าใจนะคะ ก็คือบางทีหนูไม่เข้าใจตรงไหนหนูก็สามารถถามได้โดยตรงทำให้หนูสามารถนำมาใช้ในการทำข้อสอบแล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ
อืมแล้วคิดว่าในเส้นทางความสำเร็จของน้องปริมเนี่ยเคมีก้ามีบทบาทเข้ามาช่วยยังไงบ้างเอ่ย
โอ้เคมิก้าก็อยู่กับหนูมานานมากเลยค่ะ ก็เลยมีส่วนช่วยในการเข้าค่ายทั้งสอวนทั้งการสอบเข้าต่างๆมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้หนูแบบรู้สึกชอบแล้วก็ enjoy ที่จะเรียนวิชาเคมีค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้แบบชอบเคมีไหมหรือว่าไม่
ก่อนหน้านี้หนูก็เหมือนทำหนูก็เป็นเด็กมีแข่งมาแบบก็มีชีวะฟิสิกส์เคมีตอนแรกอาจจะชอบชีวะมากกว่าแต่ว่าพอได้เรียนเคมีก้าก็รู้สึกว่าตัวเองทำเคมีได้ดีก็เลย continue ในการเรียนวิชาเคมีแล้วก็ทำเคมีต่อไป
น้องๆ คนไหนสนใจเข้าสอบสอวนเคมีสามารถทักมาที่เคมีก้าเหมือนน้องปริมได้เลยนะคะ